และจะขอร้องเพื่อนซึ่งอยู่ในร่างก้องสหรัถว่าขอสักที ขอที พี่ก้องพี่ก้องปิยะคะน้องขอทีน้องขอทียังไงร่างนี้วันนี้พี่ต้องให้น้องใช้ ในฐานะเป็นเพื่อนสนิทซีปึกกันมาก ต้องมาหาเราทุกวันขอทีขอสักทีเถอะ ดิฉันว่าต้องคงต้องมอมยานางนะนางถึงจะสลบไปนะ ไม่งั้นนางคงจะร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดทั้งคืน หรือไม่เอาร่างนั้นไปทำอะไรก็ไม่รู้วันวันหนึ่งนะฮะ มาฟังเพลงนี้กันนะคะของ โค้ชสแตมนะคะปีนี้ ยอดของ นักร้องที่เข้าเข้าสมัครมาออดิชั่น ในรอบยังไม่ถึงคือคือเขาจะต้องกวาดออดิชั่นมาครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาถึง blind audition รอบที่โค้ชจะได้ ได้ได้กดนะคะ ในเฉพาะกรุงเทพมี แปดพัน คน เขาตัดทิ้งแล้วตอนนี้ตัดทิ้งแล้วปิดแล้วสมัครแล้วที่ แปดพัน คนนี้ยอด แปดพัน คนนี้เขาดูกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะคะบางคนในที่เหลือจาก แปดพัน นี้ก็บางทีก็ ถ้าไม่ทันให้ไปต่างจังหวัด มีคนบอกว่า ไปในจังหวัดที่มัน ที่คนไปในภาคที่คนไม่กล้าแสดงออก ภาคไหนว่าคนไม่กล้าแสดงออก <laughs> แต่เดี๋ยวหรือคนสมัครน้อยแล้วเราจะมีโอกาสไม่จริงไม่จริงเลยนะคะเพราะว่า ถ้าคุณไม่แน่จริงๆเนี่ย ต่อให้สมมติไม่ได้สักคนหนึ่งเลยทั้งภาคนั้นเขาก็ไม่เอาไม่เป็นไรนะคะเขาก็ ไป ออดิชั่นมา ใน ห้าพัน คนแล้วไม่ได้สักคนเขาก็ไม่ว่าอะไรกลับกลับมือเปล่าก็ได้ดีกว่าเอามาแล้วก็มาจะเสียใจกันทีหลังนะคะปีนี้น่าจะสนุกสนานมากขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใน The Voice ซีซั่นนี้แน่ๆเดี๋ยวคุณรอดูนะคะ